ความเชื่อนั้นเกิดจากการได้ยินและได้ฟังพระวจนะของพระองค์ขนาดความเชื่อของเราจะเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นถ้าเราศึกษาพระวจนะอ่านด้วยกันก็ได้ฟังก็ได้ฟังขณะที่เราฟังพระวจนะนี้ขนาดความเชื่อของคุณก็เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเช่นกันหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อแปดถึงข้อเก้าค่ะกล่าวว่าผู้ที่ทำบาปก็มาจากมารเพราะมารทำบาปมาตั้งแต่ปฐมกาลเหตุที่พระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาก็คือเพื่ออะไรหรือเปล่าทำลายกิจการของมารไม่มีใครที่เกิดจากพระเจ้าแล้วคือรับเชื่อแล้วยังคงทำบาปต่อไปเพราะเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์นั้นก็คือพระเยซูคริสต์คือถ้อยคำของพระองค์หรือว่าพระวาทะนะเป็นเมล็ดพันธุ์ตรงนี้นะคะเมล็ดพันธุ์ของพระเจ้าดำรงอยู่ในเขาเขาไม่อาจทำบาปต่อไปเพราะเขาได้บังเกิดจากพระเจ้าแล้ว มาหาพระเจ้าแล้วจะไม่ทำบาปเขาทำบาปไม่ได้ใช่ไหมแต่แต่ทำไมทำไมเห็นคนคริสเตียนหลายคนยังทำบาปอยู่เลยใช่ไหมนั้นเป็นข้อคำถามที่ติดค้างคาใจว่าทำไมเรายังเห็นผู้เชื่อมาหาพระเจ้าแล้วบางคนนี่เป็นถึงขั้นกับสอนพระวจนะด้วยเป็นถึงผู้นำแต่ก็ยังทำบาปเรามาศึกษาพระคำตรงนี้ว่าพระคัมภีร์ดูเหมือนค่ะจะขัดแย้งกันแต่ไม่ได้ขัดแย้งกันไปดูเหตุก่อนว่าทำไมเป็นเช่นนั้นโอเคทำไมคนของพระเจ้าที่พระเจ้า ล้างแล้วชำระแล้วมีพระวจนะทำไมต้องกระทำบาปอยู่ถึงแม้ว่าพระคัมภีร์บอกว่าเขาจะไม่สามารถทำบาปได้ตรงนี้บอกว่าเขาไม่อาจทำบาปต่อไปได้ใช่ทำบาปต่อไปได้ใช่ไหมมาดูตรงนี้หนึ่งยอห์นบทที่สามค่ะข้อหกค่ะให้พระคำบอกเราดีกว่าเนาะไม่มีใครที่อยู่ในพระองค์แล้วยังทำบาปต่อไปคนทำบาปต่อไปก็ยังไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ชัดเจนใช่ไหมหมายความว่าคนที่เป็นลูกของพระเจ้าจริงๆจังๆคนที่รู้จักพระองค์จะไม่กล้ากระทำบาปไม่กล้ากระทำบาปต่อไปหมายความว่าคริสเตียนที่รักพระเจ้าจริงๆจังๆมีถ้อยคำของพระเจ้าจริงๆไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ตั้งใจกระทำบาปไม่มีใครที่บอกโอ้ตื่นเช้ามาฉันจะตั้งใจทำบาปฉันจะวางแผนทำบาปฉันวางแผนที่จะไปโกงเขาไปทำธุรกิจโกงเขาฉันวางแผนจะไปโน่นนี่นั่นคือตั้งใจทำบาปค่ะไม่มีใครที่จะตั้งใจทำบาปค่ะบางทีเราเป็นคริสเตียนเรามีความโมโหพระเจ้าบอกโกรธได้แต่อย่าทำบาปเราโมโหพี่นึกถึงพระเจ้าเอาพระเจ้าบอกว่าโกรธได้อย่าทำบาปมันก็เลิกทำจะทำอะไรโกรธแค้นเขาทำอะไรเราเขาใส่ความนินทาเขากล่าวอะไรสร้างพยานเท็จมากล่าวร้ายเราถามว่าเราอยากตอบโต้ไหมอยากค่ะในเนื้อหนังของเราอยากตอบโต้นึกถึงพระเจ้าเออไม่ได้เนาะพระเจ้าบอกว่าให้เราอดทนนานพระเจ้าบอกให้เราให้อภัยมันติดข้อที่ว่าเออเราเป็นลูกพระเจ้าเราทำไม่ได้หลายๆครั้งเรามีความอ่อนแอมนุษย์คริสเตียนเราทุกคนมีความอ่อนแอเราไม่สมบูรณ์เราไม่สามารถที่แบบว่าจะยืนหยัดแบบว่าไม่ทำบาปเลยแม้แต่ข้อหนึ่งเป็นไปไม่ได้ค่ะบางที มีเรื่องอะไรแบบตกใจทำให้เราได้เผลอกระทำบาปไปเพราะว่าความกลัวตายรักตัวกลัวตายมันบางทีคนเรามันเผลอบางทีเราอารมณ์ไม่ดีเผลอออกมาเราพูดคำที่ไม่ถูกต้องออกไปใช่ไหมเราก็ต้องรีบกลับใจมันเป็นไปไม่ได้ละค่ะนะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราตั้งใจกระทำความบาปนั้นตั้งใจจะไปด่าเขาไปอะไรเขาแน่นอนเราทุกคนอ่อนแอแต่ไม่ได้ความหมายความว่าเราเอาความอ่อนแอของเรามาเป็นประตูที่จะทำบาปเนื้อหนังของเรายังมีอยู่เนื้อหนังของเราเป็นผู้กระทำเป็นผู้กระทำบาปนั้นอยู่ในพระธรรมโรมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเออนี่แหละจะเอาจุดตรงนี้แหละไปทำบาปต่อไปไม่ได้เขาเรียกว่าคริสเตียนดำเนินชีวิตด้วยฝ่ายเนื้อหนังไม่ใช่ด้วยฝ่ายวิญญาณนะแยกแยะโอเคไม่มีใครค่ะที่ตั้งอกตั้งใจจะไปทำบาปถ้าคนคนนั้นอยู่ในพระคริสต์ อยู่ในพระคริสต์คนที่รู้จักพระองค์จะไม่ทำบาปค่ะเพราะอะไรยำเกรงพระเจ้าเกรงกลัวพระเจ้ายำเกรงกลัวพระเจ้ากลัวมากจะทำผิดอะไรกลัวมากเพราะอะไรเขาอยู่ในพระคริสต์เขารู้จักคุณงามความดีของพระองค์ไม่กล้าทำค่ะเหมือนเจนรู้จักคุณงามความดีของพระเจ้าไม่กล้าทำค่ะไม่อยากให้พระองค์เสียพระทัยนะเพราะอะไรเรารักพระองค์ค่ะเรารักพระองค์เราไม่อยากให้คนที่เรารักเสียพระทัยเสียใจเพราะเราค่ะถ้าเราอยู่ในพระองค์เราจะไม่ตั้งใจกระทำบาปนั้นนะคะมาดูพระคัมภีร์นี่อีกข้อหนึ่งนะพระคัมภีร์สดุดีค่ะยืนยันค่ะบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อเก้าถึงข้อสิบเอ็ดคนหนุ่มสาวจะรักทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรโดยการดำเนินชีวิตตามพระวาจนะเห็นไหมพระวาจนะของพระองค์ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์หมดทั้งใจขออย่าให้ข้าพระองค์เตลิดจากพระบัญชาของพระองค์ข้าพระองค์จะจดจำพระวจนะของพระองค์ไว้ใช่ไหมไว้ไหนไว้ในใจเพื่ออะไรเพื่อจะไม่นะเพื่อจะไม่ได้ไปทำบาปอีกต่อไปเห็นไหมพระคำตรงนี้ตรงบอกว่าอย่างเงี้ยเพื่อจะได้ไม่ทำบาปต่อไปต่อพระพักตร์พระองค์นะเพราะอะไรเราทำยังไงจะไม่ทำบาปต่อไปเอาพระวจนะค่ะของพระเจ้าอยู่ในเราพระวจนะของพระเจ้าจะโผล่มาทุกครั้งทุกคราที่เราคิดจะทำอะไรพระวจนะบอกว่าโผล่ขึ้นมาแล้วว่าอย่าปล่อยโอกาสให้กับมารเห็นไหมเราก็หยุดทันทีเราไม่ปล่อยโอกาสให้กับมารเพราะฉะนั้นพระวจนะจะช่วยเราค่ะถ้าเราอยู่ในพระเจ้ายึดถ้อยคำของพระองค์ตั้งอกตั้งใจยึดพระวจนะของพระเจ้าเราจะไม่ตั้งใจกระทำบาปนั้นอีกเลยค่ะเราจะเกลียดชังความบาปโดยปริปริยายค่ะนะตรงนี้มันเป็นขั้นตอนค่ะขั้นตอนในระหว่างที่เราเจริญเติบโตไปกับพระเจ้าแน่นอนค่ะคริสเตียนมาใหม่ๆคริสเตียนเบบี้ฝ่ายวิญญาณแน่นอนเขาเขาไปทำบาปเขาอะไรเพราะว่าเขาความเป็นคริสเตียนเป็นทารกฝ่ายวิญญาณอยู่ค่ะนะพี่น้องมันใช้เวลาที่จะเติบโตจนกว่าเราจะรู้เลียงสาว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำพระเจ้าสั่งห้ามอะไรนะถ้าเราตีสนิทกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่องมันมีการอย่างต่อเนื่องและพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในใจของเราในใจของเราจริงๆจังๆเราจะไม่ ค่ะไม่วางแผนหรือว่าตั้งใจจะไปกระทำบาปนั้นเลยค่ะมาดูพระคัมภีร์ยอห์นอีกข้อหนึ่งค่ะข้อสุดท้ายแล้วค่ะโอเค พระคำยอห์นบทที่สิบห้าข้อหนึ่งนะกล่าวว่าอย่างนี้เราเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษาข้อห้า ถึงข้อเจ็ดกล่าวว่าเราเป็นเถาองุ่นเราพระเถาองุ่นก็คือพระเจ้าเยซูนะคะพี่น้องเราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายทั้งหลายหมายถึงเราเป็นแขนงถ้าผู้ใดคงอยู่ในเราเห็นไหมคงอยู่ในเราคงอยู่ในพระองค์นะคะและเราคงอยู่ในเขาผู้นั้นจะเกิดผลมากมายเพราะแยกจากเราแล้ว พวกท่านไม่อาจทำสิ่งใดได้เลยเห็นไหมถ้าแยกออกจากพระองค์แล้วเป็นไงทำสิ่งใดไม่ได้เลยตรงนี้ยืนยันชัดเจนถ้าผู้ใดไม่ได้คงอยู่ในเราผู้นั้นจะเป็นเหมือนแขนงที่โยนทิ้งและเหี่ยวเฉาแขนงเหล่านี้จะถูกเก็บไปโยนทิ้งในไฟเผาค่ะนะข้อเจ็ดกล่าวว่าถ้าพวกท่านคงอยู่ในเราและถ้อยคำพระเจ้ายืนยันแล้วยืนยันอีกถ้อยคำของพระองค์ยืนยัน ถ้อยคำของพระองค์คงอยู่ในเราถ้าพวกท่านคงอยู่ในเราและถ้อยคำของเราคงเห็นไหมคงอยู่ในพวกท่าน จงขอสิ่งใดที่พวกท่านปรารถนาแล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้นอาเมนไหมสรุปแล้วนะผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ค่ะผู้ที่รู้จักพระองค์จะไม่กล้าทำบาปจะมีความเกรงกลัวพระเจ้ามีความยำเกรงพระเจ้าค่ะ ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในพระองค์ไม่เชื่อฟังพระองค์และไม่อยู่ในถ้อยคำของพระองค์สามารถไปทำความบาป ได้นะ แล้วก็มีพี่น้องหลายคนที่หลงหายไปทำความบาปเพราะอะไรรู้เปล่าไปตั้งใจเปิดประตูนะไปตั้งใจเปิดประตูให้ความบาปนั้นเข้ามาความบาปก็เลยเข้ามาเล่นงานค่ะเขาก็เลยทำบาปได้สำหรับผู้ที่คงอยู่ในพระองค์เสมอต้นเสมอปลายติดกับพระองค์ติดกับแขนงไม่ไปเปิดประตูให้กับความบาปเข้ามาและใช้พระวจนะของพระเจ้าคงอยู่ในเราตลอดไปเราจะไม่ตั้งใจทำบาปค่ะและเราจะเกลียดความบาปและสิ่งนั้นที่มีอยู่ในใจคือความยำเกรงค่ะเราจะยำเกรงพระเจ้าเราไม่กล้าทำบาปนั้นตรงนี้พระคัมภีร์ยืนยันค่ะว่าพระคำของพระองค์ไม่ได้ขัดแย้งกันค่ะนะเพราะว่าเราทุกคนใช้เวลาในการเติบโตจากพระสิริหนึ่งถึงพระสิริหนึ่งโอเคค่ะขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ